ตำรวจผู้ใหญ่ขายตำแหน่ง ตำรวจผู้น้อยลักปืนหลวงขาย ใครชั่วกว่ากัน โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร
เพราะถ้าพูดโดยตรงว่าตราบใดมีการวิ่งเต้นมันก็ไม่พ้นการจ่ายเงินจะจ่ายก่อนจ่ายหลังจ่ายผ่อนจ่าย <laughs> อะไรหมดหรือผ่อนก็แล้วแต่แพงผู้อย่างผู้การจังหวัดที่เป็นเขาเรียกเกรด A บวกเงี้ยก็แพงนะจากรองผู้การหรือจากผู้การที่ตำแหน่งอื่นใช่ไหมจะไปสู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งของตำรวจเนี่ยมันไม่ได้ มีฐานะ เท่ากันนะในความเป็นจริงนะถึงแม้ทางราชการจะดูเท่ากันแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันมี ประโยชน์นะฮะมันมีช่องทางของการทำมาหากินการทุจริตประพฤติชอบต่างกันมากมาย
ปัญหาตำรวจไทยในเวลานี้มีขึ้นแทบจะเป็นรายวันโดยเฉพาะการก่อเหตุฆาตกรรมหมู่สยองขวัญประชาชนและชาวโลกถึง สามสิบเจ็ด ศพที่จังหวัดหนองบัวลำพูตามด้วยผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีลักปืนหลวงนานาชนิดที่เก็บไว้ในคลังไปจำนำและขายมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กระบอกส่วนที่ไม่มีการตรวจสอบอีกหลายหน่วยทั่วประเทศและอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สถานีหรือที่ยังไม่ปรากฏข่าวอื้อฉาวไม่รู้เท่าใดปัจจุบันปืนราชการที่รัฐได้ใช้เงินงบประมาณซื้อมาเพื่อใช้ให้ตำรวจประจำสถานีผู้มีหน้าที่ป้องกันอาชญากรรมได้เบิกใช้ในการป้องกันตัวหลายรุ่นจำนวนมากมายได้กลายเป็นส่วนเกินกองอยู่ในคลังอาวุธแทบทุกสถานีเนื่องจากตำรวจไม่นิยมเบิกใช้แม้กระทั่งปืนรุ่นใหม่ๆที่ทันสมัยแต่ไม่มีความปลอดภัยต่อประชาชนเท่าปืนลูกโม่เพราะเมื่อ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาได้มีการทำโครงการจูงใจให้ตำรวจซื้อปืนอัตโนมัติรุ่นทันสมัยในราคาถูกกระบอกไม่ถึง สามหมื่น บาทขณะที่ท้องตลาดขายกัน แปดเก้าหมื่น ตำรวจผู้ใหญ่ขายปืนในราคาถูกได้เพราะนอกจากการสั่งซื้อจำนวนมากแล้วยังได้มีการขอให้คณะรัฐมนตรียกเว้นภาษีศุลกากรเป็นพิเศษซึ่งไม่เคยทำกันมาก่อนอีกด้วยเนื่องจากการซื้อทรัพย์เป็นกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลไม่ใช่ทรัพย์ของราชการทำให้ตำรวจทุกระดับแห่กันจองแน่นขนาดกว่า แสนสองหมื่น กระบอกและส่วนใหญ่เพื่อหวังกำไรจากการขายต่อทั้งที่บางคนไม่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่อะไรหรือแม้กระทั่งหลายคนมีปืนอยู่แล้วหลายกระบอกและก่อให้เกิดปัญหาการพกพาโดยมิชอบกันทั้งประเทศแต่ต่อมาได้ถูกกรมการปกครองออกหลักเกณฑ์ห้ามโอนยกเว้นให้ตกเป็นมรดกเท่านั้นส่งผลทำให้ตำรวจผู้น้อยที่ซื้อปืนเพื่อหวังกำไรได้รับความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้สินมากมายจะนำปืนไปขายต่อก็ไม่ได้ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ทราบโดยเหตุผลใดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งยกเลิกเงื่อนไขการโอนอาวุธปืนโครงการดังกล่าวเป็นห้ามโอนภายใน ห้า ปีนับแต่วันที่ออกใบอนุญาตแทนตามหนังสืออธิบดีกรมการปกครองที่มท ศูนย์สามศูนย์เจ็ดจุดสี่ ทับ ว เจ็ดห้าแปดหนึ่ง ลงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้ถือปฏิบัติปัจจุบันนี้จึงไม่มีใครทราบว่าปืนสวัสดิการตำรวจล็อตใหญ่ที่ทันสมัยตำรวจผู้ซื้อมือแรกได้ขายไปให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ทราบว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรวมจำนวนเท่าใดปัญหาตำรวจไทยนั้นขอเรียนว่าอยู่ในอาการหนักขั้นโคม่าซึ่งไม่สามารถแก้ไขด้วยการปรับปรุงพัฒนาหรือทำโครงการสารพัดรวมทั้งการออกคำสั่งกำชับกวดขันอะไรกันอย่างซ้ำซากมากมายจนแสนรำคาญหรือแม้กระทั่งการประกาศใช้พรบตำรวจใหม่ซึ่งไม่ได้เป็นการปฏิรูประบบตำรวจหรือแก้ปัญหาอะไร ได้อย่างแท้จริงสังคมไทยได้เกิดความผิดพลาดขึ้นครั้งใหญ่ในการปล่อยให้มีตำรวจผู้ใหญ่หลอกล่อขอให้รัฐบาลตราพระราชกฤษฎีกาให้กรมตำรวจแยกออกจากกระทรวงมหาดไทยส่งผลทำให้ระบบการรักษาความสงบของชาติตามปวิอาญาที่ดำเนินไปด้วยดีมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งมาช้านานเพราะได้มีการกำหนดให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นหัวหน้าผู้รักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยรวมทั้งการสอบสวนในระดับชาติโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งนายอำเภอไปจนกระทั่งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นมือไม้ในระดับจังหวัดและอำเภอผู้ว่าและนายอำเภอถูกกำหนดให้เป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาข้าราชการทุกหน่วยในหน่วยงานการปกครองของชาติคือจังหวัดและอำเภอตามที่พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินบัญญัติเป็นหลักไว้ทำให้ทุกพื้นที่มีเอกภาพการบังคับบัญชาผู้ว่าสามารถสั่งทุกหน่วยให้ช่วยกันทำงานรักษากฎหมายทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบได้แต่การแยกกรมตำรวจออกจากกระทรวงมหาดไทยทำให้ปลัดกระทรวงและผู้ว่ารวมทั้งนายอำเภอไม่สามารถจะสั่งราชการอะไรหรือแม้กระทั่งตรวจสอบการทำงานของหัวหน้าตำรวจจังหวัดอำเภอและตำบลได้อีกต่อไปสถานการณ์ยิ่งเลวร้ายไปเรื่อยๆเมื่อตำรวจได้เสนอให้รัฐบาลแก้ไขกฎหมายต่างๆได้เองโดยไม่ต้องผ่านความเห็นชอบของกระทรวงมหาดไทยเช่นในอดีตส่งผลให้มีการจัดตั้งกองบัญชาการขึ้นมีหัวหน้ายศพลตำรวจโทแทนกองบังคับการยศพลตำรวจตรีมีตำแหน่งระดับรองมากมายมีตำรวจชั้นนายพลถึงปัจจุบันรวมกันมากกว่าห้าร้อยคนหัวหน้าสถานีตำรวจที่เคยเรียกว่าสารวัตรใหญ่ยศพันตำรวจโทก็ถูกยกระดับขึ้นเป็นพันตำรวจเอกทั่วประเทศบางสถานีมีตำรวจในบังคับบัญชาไม่ถึงห้าสิบคนด้วยซ้ำฝ่ายทหารเห็นแล้วรู้สึกตลกขมขันปนสมเพชเสียงเล่าลือเรื่องการขายตำแหน่งระดับต่างๆเริ่มหนาหูมากขึ้นนับแต่นั้นเป็นต้นมาสามห้าเจ็ดก็คือสูตรที่เป็นเคล็ดความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าของตำรวจทุกระดับหมายถึง สามแสน ห้าแสน และ เจ็ดแสน สำหรับระดับสารวัตรหัวหน้าสถานีและหัวหน้าตำรวจจังหวัดและยกระดับมากขึ้นเรื่อยๆตามอัตราค่าเงินรวมทั้งความต้องการและการแข่งขันของตำรวจผู้มีคุณสมบัติที่ถูกแก้ไขโดยกตร.จากที่ให้พิจารณาตามลำดับอาวุโสอัตราเงินเดือนระยะเวลาการครองตำแหน่งไปจนกระทั่งความรู้ความสามารถตามความประพฤติและความซื่อสัตย์สุจริตให้กลายเป็นพิจารณาตามความรู้ความสามารถเป็นลำดับแรกสำหรับความอาวุโสไม่ว่าอัตราเงินเดือนหรือระยะเวลาการครองตำแหน่งกำหนดไว้ท้ายสุดส่วนความซื่อสัตย์สุจริตได้ถูกตัดออกไปไม่ปรากฏเป็นคุณสมบัติสำหรับการแต่งตั้งหรือโยกย้ายตำรวจไทยไม่ว่าระดับใดก็ตามส่งผลให้เกิดปัญหาตำรวจผู้มีอาวุโสครองตำแหน่งมานานกว่าถูกข้ามหัวกันปีแล้วปีเล่ามากมายเกิดความระส่ำระสายตำรวจไม่ยอมรับอำนาจบังคับบัญชาของผู้มีอาวุโสต่ำกว่าที่ถูกแต่งตั้งมาเป็นนายจนต้องมีการแก้ไขเพื่อให้องค์กรตำรวจดำรงอยู่ได้โดยเปิดช่องให้แต่งตั้งผู้อาวุโสกว่าในกลุ่มโควต้า สาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนตำแหน่งที่เหลือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกวิ่งเต้นหรือซื้อขายซึ่งกระทำกันหลายรูปแบบและราคาก็แพงขึ้นทุกปีเป็นการแต่งตั้งกันภายใต้หลุมพรางข้ออ้างว่าเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมากกว่าตำรวจคนที่ไม่ได้รับการพิจารณาปัญหาตำรวจผู้ใหญ่ประเทศไทยขายตำแหน่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานประมาณ สามสิบ ปีและมีราคาแพงรวมทั้งมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาและความต้องการในการเลื่อนยศและตำแหน่งของตำรวจผู้ใหญ่นับจากที่กตร.ได้มีการกำหนดให้อาวุโสเป็นคุณสมบัติข้อสุดท้ายในการพิจารณาปัจจุบันกลุ่มตำรวจน้ำดีล้วนต้องก้มหน้าปฏิบัติหน้าที่ไปวันๆอย่างไม่มีความหวังอะไรเพราะทำงานมานานแค่ไหนเขาก็บอกว่าไม่ใช่ผู้มีความสามารถส่วนกลุ่มตำรวจชั่วร้ายจ้องแต่ใช้อำนาจหาเงินจากผู้กระทำผิดกฎหมายไปส่งสวยสร้างความพอใจให้กับเจ้านายหลายระดับไม่ว่าจะเป็นกองบังคับการหรือกองบัญชาการรวมไปถึงสะสมเป็นทุนไว้ใช้ซื้อตำแหน่งในแต่ละวาระการแต่งตั้งตำรวจผู้ใหญ่ขายตำแหน่งกับตำรวจผู้น้อยลักปืนหลวงขายใครล่ะชั่วกว่ากันสืบจากข่าวรายงาน
คนมีอำนาจแต่งตั้งที่สำคัญนะคนมีอำนาจในการเซ็นแต่งตั้งโยกย้ายนะฮะรวมทั้งบริวารนะเขาก็แบ่งก็ปันกันไปที่สำคัญนะคนนะต้องมีอำนาจจริงในการแต่งตั้งโยกย้ายบางทีผู้บัญชาการก็ไม่ได้มีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนะนะผู้การบางจังหวัดเนี่ยซึ่งโดยหลักการเนี่ยเขามีอำนาจในการแต่งตั้งผู้กำกับลงไปนะฮะแต่งตั้งผู้กำกับแต่ในข้อเท็จจริงบางทีก็ไม่มีอย่างสองสามปีที่แล้วผมได้ยินผู้การคนบ่นว่าไม่มีอำนาจตั้งใครเลยเพราะว่าพอมีตำแหน่งว่างก็ถูกส่งส่งโพยมาส่งตั๋วมาส่งตั๋วมาเอาตามนี้เอาตามนี้ตามนี้ ใช่ไหมส่วนเขาจะขายไม่ขายเขาไม่อาจรู้ได้แต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ตัวเองต้องการบางทีเป็นคนนอกจังหวัดก็เอามาใส่ความจริงถ้ามันเช็คไม่ยากหรอกครับว่าทำไมถึงเอาคนนี้ขึ้นต้องมีเหตุผล
ครับ
คนที่อยู่อีกจังหวัดหนึ่งทำไมไปขึ้นจังหวัดนี้
อา
ตอบได้ไหมผู้การก็บอกไม่รู้จักมันอะอ่ะแล้วมันไปยังไงมันขึ้นยังไงมันก็แย่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยประชาชนก็รับเคราะห์กรรมจากตำรวจที่ไม่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็ความประพฤติ
อืม
มันล้วนแต่ไอ้ที่ไปหาเงินมันเกี่ยวกับความประพฤตินะ
อืม
นะครับคือการทุจริตฉ้อฉลนะพูดตรงๆตรงๆเลยถ้าไม่ทำตามนี้ส่งไปเขาก็ไม่ผ่านให้มีอยู่ยุคนึงเยอะเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนนู้นใช้ได้นะเอ่อเพื่อก็จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ไอ้กฎกตลก็ดีหลักเกณฑ์การแต่งตั้งระเบียบดีต้องส่งไปให้ตลนี่เป็นผู้ตรวจสอบไม่ใช่ว่า
ครับ
มีอำนาจแล้วก็ตั้งใครไปเลยนะต้องส่งไปตรวจสอบอ้างว่าเผื่อแหมมันตำแหน่งมันชนกันอะไรก็แล้วแต่แต่ตรวจสอบตราบใดเขายังไม่ส่งกลับมาก็ตั้งใครไม่ได้
อืมๆๆ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะถ้าเขาดูแล้วไอ้ชื่อนี้มันไม่ถูกใจมันไม่เป็นไปตามโผตามตั๋ว
ครับ
ไม่ใช่ตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วควายอะไรก็แล้วแต่
อา
ก็ก็เก็บไว้
อืม
ก็ตั้งไม่ได้
ครับ
ถ้าแน่จริงก็ต้องให้ผู้การเนี่ยเขาตั้งผู้กำกับไปได้เรียกว่าตลอดเวลาเลย
ครับ
โดยไม่ต้องมีการตรวจสอบอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนั้นมันหมายถึงตำรวจเนี่ยต้องต้องตีกรอบให้สังกัดจังหวัด
อา
และคนนอกจังหวัดก็ต้องเข้าไปไม่ได้
ครับ
นะฮะตราบใดที่คนในจังหวัดจะมีคุณสมบัติอยู่คืองานของตำรวจเนี่ยไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องจบปริญญาโทเอกด็อกเตอร์อะไรหรอก
ครับ
ความรู้นะฮะต่อภูมิประเทศและผู้คนสำคัญที่สุด
อื ม ๆ
ใช่ไหมคุณอยู่สุราษฎร์
อืม
คุณไปเจริญอุบลคุณไปเป็นผู้การอุบลคุณรู้จักใคร
อื
คุณก็ไปถามแต่เสียมีคนแนะนำชาวบ้านไม่รู้จักพูดภาษายังไม่รู้เรื่องเลย
อืม
นะฮะมันต้องรู้จักภูมิประเทศและผู้คนในหัวใจ
ครับ
ตำรวจประเทศไทยเนี่ยนะฮะหน่วยงานตำรวจอยู่ได้ด้วยตำรวจผู้น้อย
ครับ
ผู้น้อยก็คือจ่าดาบที่เขาอยู่ที่นั่นมานานๆเลย
อืม
ใช่ไหมอย่างเช่นว่ามีเสียงปืนดังขึ้นในหมู่บ้านเนี่ย แทบจะรู้เลยว่าใครน่าจะเป็นคนยิงถ้าเขาอยู่มานะเขารู้มาตั้งแต่เกิดมาไอ้ไอ้นี่มันเด็กคนนี้มันเกเรปืนเสียงนี้ประเภทนี้ปืนเสียงนี้ประเภท
ที่ ครับ อื
ต้องรู้
ม ๆ ๆ
ได้คนมันย้ายไปย้ายมา อย่าพูดแต่ความไม่รู้เลย ขวัญกำลังใจมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมฮะเว้นแต่ว่าไปเพื่อเจริญเติบโตมาถึงก็มองหา
ครับ
ยังไงจะตัดไม้จะค้านู่นค้านี่ต่างด้าว
อืม
หากิน
อืม
นะครับ